เนี่ยนะมามาเดินมา เอา เอ๊ะ ดันกีตาร์ไว้เลยร้อยรุ่นเลย ร้อย
เรื่องการเปิดเมืองเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ที่จะเข้ามาชม โดยเฉพาะหลักๆของจังหวัดสุรินทร์ก็คือชมการแสดงของช้าง ที่พวกเราทราบกันดีนะครับว่า มาถึงจังหวัดสุรินทร์ก็เหมือนมาถึงเมืองช้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้คิดเอาไว้เสมอโดยคณะผู้บริหารโดยตัวกับผมเอง พร้อมทีมงานเจ้าหน้าที่นะครับ ได้คิดนะครับว่าการที่จะเปิดเกี่ยวกับ สถานที่ที่เราคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่พวกเราทราบกันดีนะครับว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ก็ว่าได้ นะครับ ก็คือ ศูนย์คชศึกษาหรือหมู่บ้านช้าง หรือที่เรารู้จักกันในนามโครงการของ Elephant World คือโลกของช้าง ก็ว่าในยุคปัจจุบันนี้ด้วยเหตุผลก็คือสถานการณ์โรคระบาดโควิด ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นส่งส่งผลกระทบเกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากก็ว่าได้ ทางสถานที่ศูนย์คชศึกษาโดยที่ว่าองค์การบริหารจังหวัดสุรินทร์ได้ดูแลอยู่นะครับ ก็ได้ปิดตัวลงมาก็เป็นระยะเวลาตามที่ภาครัฐได้กำหนดลงมา ถึงวันนี้ก็ได้พยายามจะขับเคลื่อนเพื่อเตรียมรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดที่มาจากทุกสารทิศมายังจังหวัดสุรินทร์ของของเราเองนะครับ ตอนนี้ก็มองสถานการณ์ของบ้านเมืองโดยภาครัฐบาลที่กำหนดลงมาให้ ส่วนความพร้อมของเรานี่พร้อมเสมอครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยว ชมวิว หอชมวิว แม้ทั้งสถานที่ว่าเป็นอียิปต์ ผสมผสานกับโลกของช้าง ที่ผมก็พยายามชักชวนแนะนำหลายๆท่านนะครับ ว่ามาดูสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์คือโลกของช้างนี่แหละครับ มหัศจรรย์ยังไงครับ เชื่อไหมครับว่าช้างแสดงนี่มีอยู่ทั่วไปในประเทศไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ว่ามหัศจรรย์ก็คือการมีช้างหลายหลายร้อยเชือกเลยนะครับ มีช้างจำนวนหลายร้อยเชือกอยู่ในที่เดียวกัน นี่นะครับ มันไม่มีนะครับกับทิวทัศน์ที่ผมบอกว่ามันเป็นหมู่บ้านช้างเป็นแหล่งกำเนิดช้างวิถีของช้างอยู่ที่นี้ครบครันหมดครับ ด้วยนโยบายตรงนี้นะครับที่ทางองค์การส่วนจังหวัดสุรินทร์จะไว้เป็นตัวชูโรงเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดสุรินทร์
ใหม่นะไปแจ้งให้เราทราบกันครับ นะครับน้อยใหญ่ครับว่าไปถึง นะครับแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับไปยังนะครับนักเที่ยวผมนะสำหรับห้องน้ำนะครับห้องสุขานะครับก็อยู่ด้านหลังนะครับลานแสดงช้างครับผมนะครับเป็นอาคารไม้นะครับสองหลังครับผมนะครับก็อยู่
รอดแล้วก็อธิษฐานนำเด้อถือแต่ขอมานำกันคือขอโชคแค่ที่นี่เจ้ารอดไปยังเจ้าพระนายังกับเรื่องของเจ้าเด้อ ตามผมมาเลยครับสาธุสาธุเด้อลูกหลานในรอดไปแล้ว เออรอดมานี่ย้ายสามรอบครับสามรอบ สามรอบครับ เออรอดไปแล้วขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยพ่อจากวันนี้ไง